และนี่คือรายการ ครัวชั้นลอย อย่าไม่เชื่อนะคะ ว่าเป็นชั้นลอย ชั้นลอยจริง ๆ เริ่มเลยค่ะวันนี้นะคะออฟฟิศในนี้ทำเมนูอะไรคะเนี่ยพี่หญิง
เขียวหวานลูกชิ้นปลากราย
นี่
แท้แท้
นะคะ import มานะคะ จากนครสวรรค์ซิตี้
นครสวรรค์มาจากสวรรค์
อ๋อตอนนี้กลิ่นหอมลืมออฟฟิศแล้วนะคะ
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
โอ้โหนวลเนียนมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ พี่แกงตำเองปะคะ ไม่
อันนี้คือคอมสโคปสปอนเซอร์หรือเปล่าคะเนี่ยคุณแม่
เออไม่ค่ะ แค่ผ้าอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
เออสปอนเซอร์เข้าได้นะ สปอนเซอร์เข้าได้ แบรนด์อื่นเข้าได้
ครับจะออกไปรับน้องมายอะครับ
จ้าจ้าไปเลย
อ่าได้ครับครับผม
น้ำตาลอะไรคะ
ไอหยกปะเนี่ย
น้ำตาลโตนดแท้จากอัมพวานี่
น้ำตาล เป็นไง
ข้อดีของการที่เรามีพนักงานจากหลากหลายที่มา
จะได้ของดีประจำจังหวัดมา โอท็อปโอท็อป
อ๋อมีหน้าไม่เดือดสักทีก็แม่ลืมเร่งไฟ
จ้า
เออ
การทำอาหารไม่มีอะไรถูกผิด
แต่ส่วนใหญ่จะผิด ไปค่ะ
ซื้อ
เดี๋ยวกินผักในกี่รอบ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สูตรจากวังไหนคะแม่
บางบูรพาค่ะ
นึกว่าวังหิน